Ah! แดงเยมมาตัเลกก็ชองแดงตามมือสาเล็ชองแดงในบ้านกูนั้นนบาเจเลก็ชองแดงในบานพนันนบ้ามาเลก็ชองแดงเหลือพนนเหลือมาเลยก็ชองแดง ทอยยบากให้เธอเลือกงนนอคืนนับลาลอนาเกิดชคดีดออาชนาอาทีเอาไปด้มุเชทอยบากใ้เธลนนคืนนับลาลอนาเกิดชีดออาชนาอาธียึดสนาเตวบาซานาดีอีิดียาีประตหาตบลง่กอลตวนักอลาซุนากอลากวนากอลาโบนกอลตัวนักลซุนากอลากวนากอลาโบตุรุเขตุรุเขลุยีเตอยีู่เกาลีเินนาเกาลีตให้ป่อตนป่อโพนักคอเตคมู ดอกเตชอนดอกเตชอเลกเกินชอแดงดอกเชอดอกเตชอลกกินชดมือโดนแนะมือโดนแเลกกิช่อเยอะและเกิช่องแดงเยอะมาแตเลกกช่องแดงตามือซาแลกินช่อเดนบาโตนน้นบาเจลกช่อเดนบาพุนนนบามาแลกชเหลือพุเลือมาแลกช่อแด มืนิเดียบาาดนนเินนะชอบนบเชินะเชนะวอนนวอนสถีนะวอนสถมีวนเสถนะวอนสมีอาตามือเวนนโดลอนและถอก็ชอบถอนเลกมาสี่พารคคนที่เืินนักคนที่รุนนาขอปาชีนะขอปาขึ้นนกขอปาชีนะขอปานักถนเลตาลุนตากรอดอกเชอนเลเล่นนี่นะเกเอนารอเลลานและถอเลทันอเลลาและถอเลทันเลกก็เจอเกอดเลกมาสีปาคมุโคเอนมโคจูนเพื่อบาเจอนาบาจอนะเพื่อบาเซนะเพื่อมอบ อเิกาสิกอดีเนันสิกอดีี่ปุดเตินญีปมื่อากเวดาด้าโดหนักแคโรตืนแตโรมื่อกีเวด้าดกลางต้าโคซี่เจชื่อหางเต้าเรือเือซึ่งเศวโนจี่เจอชื่อเข่งว่า爱ตาเสกวางตาเสกวางตาเสกวงตาเสกวางตาเสกวงตาเสกวง เชือยจเเกัเลอกนคือนับลาลนัเกโชเกตอาชนาทียิสคนแต่ป่าซานาดีอลนี่ใหญ่อกว่าเกยให้หาดลือเงาโกลาเนักลาสุนักโลากวนะกลาโบนะกลาเนักลาสุนกลากวนะกลาโบตุรุแคเตตุรุแคลยีเติีปุกเกาหลีนอเกาหลีใต้นปวดรอนเติะปวดอนโพนะคเตลขอมูฮัลโเน่ฮัลโหลเพือาเด็ดอกการดอกกีากีตเด ดอกกุยดอกกุอดกกอแดงมือโดนแล้วนะมือโดนแล้วกกอนแดงฉันน่ะทำงานปางช้างฉันมีความสุขอยู่ปางช้างงัได้รู้ได้เมียนะาปางช้างเลี้ยงลูเลี้ยเมียปางช้างมาท่เที่ยวมาท่เที่ยวน้าปางช้างมาล่อแพงมาล่อแพงหนขี่ช้างมาล่อแพงมาล่อแพงนขี่ช้างมาขี่ช้างมาขี่ช้างที่ปางช้าง